สวัสดีทุกคนนะคะ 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 วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวงโยธวาทิตกันค่ะ ความเป็นมาของวงโยธวาทิตนะคะ สืบย้อนกลับไปได้ถึงยุโรปในยุคกลาง ซึ่งกองทัพใช้เครื่องดนตรีในการส่งสัญญาณต่างๆ เช่น การเริ่มรบ การถอนกำลัง หรือการสร้างขวัญกำลังใจ ต่อมาวงโยธวาทิตกลายเป็นกิจกรรมทางดนตรี ที่ใช้ในงานพิธีกรรมต่างๆ การเฉลิมฉลอง และการแข่งขันทางด้านดนตรี ประวัติวงโยธวาทิตในไทย วงโยธวาทิตเริ่มเข้าสู่ประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ ห้า พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของดนตรีตะวันตกและการพัฒนาดนตรีไทยให้มีมาตรฐานในระดับสากล ได้มีการจัดตั้งวงโยธวาทิต วงดุริยางค์ทหารบก ซึ่งถือเป็นวงดนตรีแบบวงโยธวาทิตวงแรกๆของไทย มีหน้าที่บรรเลงในงานพระราชพิธีและกิจกรรมของราชการ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยเริ่มมีการสอนดนตรีตะวันตกให้สถาบันการศึกษาและวงโยธวาทิตก็เริ่มแพร่หลายในระดับโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์ทางด้านดนตรี กีฬา และการฝึกระเบียบวินัย โรงเรียนและมหาวิทยาลัยในไทยหลายแห่งเริ่มมีการตั้งวงโยธวาทิต เช่น โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วงโยธวาทิตมีเครื่องดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องเป่าลม และเครื่องตีที่เล่นประกอบกันเป็นหมู่คณะ เครื่องเป่าลม เช่น ทรัมเป็ต ทรอมโบน แซกโซโฟน ฟลูต คลาริเนต ซูฟาโฟน ลักษณะคล้ายทูบาแต่สำหรับเดินแถว เครื่องตี เช่น กลองใหญ่ กลองสแนร์ ฉาบ กล็อกเคนสไตน์ ทิมพานี ใช้บางวงขนาดใหญ่ การเดินแถวและจัดขบวน การเดินแถวในวงโยธวาทิตต้องเป็นระเบียบและต้องรักษาจังหวะให้ตรงกัน โดยมีมาตรฐานที่พบบ่อยคือ แปด ทู ห้า หรือ แปด เก้า ในระยะ ห้า หลา ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วต่อก้าว อีกรูปแบบคือ หก ทู ห้า หก เก้า ต่อ ห้า หลา ขั้นตอนพื้นฐานของการเดินคือ เริ่มจากการอยู่ในตำแหน่งจัดตั้ง ทุกคนเดินจับจังหวะพร้อมกัน โดยใช้เทคนิคการฟังจังหวะเพลงอย่างใกล้ชิด ใช้สายตาลำเอียงเพื่อตรวจสอบความตรงของแถวขณะเดิน